แล้วเราจังเฮ็ดหา หาสูงๆเฮาเลี้ยงไว้นี่ก่อน เลี้ยงเป็นแถวโลด
ไหนไปจุกหน้าเจาะไทยเลย
บ่ไปพุ่นละ
ได้
หัวหัวมันพุ่น
แก ก่อน งาม
เออ
งาม
ลองมึงอยู่ฮะ เดี๋ยวจังไปให้พ่อเจ้าหันเขาอีกเนาะ ก็เจ้าเป๊ะใส่ชื่อได้นี่
ว่าจ้ะ
ส่งก่อนก็ได้ รวม
สิบสาม
เบอร์สิบสามบ่ เอา เปิดผ้าเปิดกล้องมาพี่น้องเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกคือเก่าเด้อเนาะอยู่ อ่าสถานที่ดินแปลงใหม่ของทางน้องไม้ น้องทายอีกคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่ามื้อ อ่านัดหมาย สำหรับทางเสาจำนวนเก้าต้น เพราะว่าทางบบุญสารวันแจ้งมาว่ามื้อนี้ก็เจ้าสิมาส่งเสาว่าซั่นเนาะ ก็ถือว่าต่อๆกันเลยพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ก็ได้ อ่าเอา ตีนเสามามอบให้ อ่ากับบรรยากาศ ท่ามกลางสายฝน มื้อนี้ก็อีกคือกันเนาะบ่ฮู้ว่าสิฟ้าฝนนี่สิ ลัดทางหรือบ่เนาะเพราะว่าเดินทางมาก็ไกลได้พี่น้อง อ่าเสากันเนาะ เออเอา กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเปิดภาพมา มาพบมาเจอกันอีกกับช่องของทางพ่อน้องเปลวเนาะพี่น้องเนาะพอดีก็ อ่ามีแนวมาเซอร์ไพรส์ให้ทางน้องๆเพิ่นอีกมื้อนี้ก็พี่น้องเนาะเพราะว่าอันเก่ามัน อ่าบ่แม่นว่าอันเก่าหรอกพี่น้องบ่มีเด้อแหละเนาะวันนี้ก็พอดีทางอ่าแม่ใจดี เนาะทางแม่ใจดีเพิ่นก็ได้ฝากเงินมา และก็อยากให้ทางหมู่เสียงนี่ซื้อจัดแจงและมามอบให้ทางน้องๆเพิ่น เนาะแต่ว่าแน่นอนพี่น้องเนาะ อ่าเครื่องเครื่องนี้นี่จะเป็นเครื่องออกกำลังกายต้องเป็นเครื่อง อ่ายานพาหนะขับเคลื่อน ต้องขยันอย่างเดียวเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวไป อ่ารุ่นรับชมเบิ่งน้ำกันแล้วก็เคลียร์สถานที่ หม่องเฮาจะเอาเสาไว้ก่อนบัดนี้เนาะหาไม้หาหยังมาเรียงเรียงไว้รอท่า เพราะว่าถ้าเสามาแล้วก็จังสิได้โจมโจมเรียงไว้เลยเฮาสิเฮ็ดสูงๆเนี่ยจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า โอ้ยเนาะ มาคิดยากแท้เด้บัดนี้พี่น้องเอ้ยฟ้าฝนก็ตกช่ำยามนี่จากยามใดสิได้ย่อ อ่ามาเรียงเรียงไว้โลดปวกกินเพราะแห้งแน่นี่เนาะ
บ่กินก็บ่มี
ตายแล้ว เนาะเฮ็ดจังไดนี่ มีแต่ว่าเฮาสิแก้ไข อ่าสิเอาเฮ็ดสูงๆเนี่ยจักหน่อยหาไม้ค้อนใหญ่ๆซั่นแหละเอามาวางสูงๆไว้ แล้วก็เรียงเรียงไว้แล้วก็ ยังไปซื้อไผ่ตังมาปกไว้ แล้วก็ จะบ่ปล่อยเฮาก็สิมาจอบมามองเบิ่งหั้นแหละเพราะว่าจังเทื่อปลวกมันกินเฮาก็จังสิได้ย้ายอันนั้นพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็ระมัดระวังเพราะว่าหม่องไว้เสาไม้เฮือนซ่านี่เฮาบ่ฮู้ว่าจักสิเอาไว้ไสนะมีแต่ว่าเฮาเอาไว้นี้แล้วก็หาซื้อไผตังมาปกเอาช่วงนี้ก็ฟ้าฝนตกตลอดเลยช่วงนี้ก็เนาะอืมเอาเอาแหละเนาะเดี๋ยวอันน่ะให้ทางน้องๆเพิ่นแล้วก็ทางแม่เรานี่แหละพี่น้องหาโจมไม้มาลำเลียงไว้ท่ารอเพราะว่าทางอันพอยังบ่ทันได้มาอยู่เนาะ
อืมจักหน่อยก็มาคือกัน
อื มโอเคเอา
จนเขาเลิกเลย
โดยพอดีอันเพิ่นเลิกนั่นเที่ยงแล้วลูกเนาะ
โดย
เออเอาเอาพอดีแล้วเฮาจัดแจงเบิ่งสถานที่เนาะเออเอาตัดภาพมา
สบายดี
โดยเอาเด้อเด้ออ่ามันยังคือได้เด็กโค้งมานำมันนะ <laughs> วีเนาะเออเอาคือบ่เสียงแจ้งเว้าคือนี่นะเด้อมื้อนี้เตรียมรับเสาจำนวนเก้าต้นอ่าเขาเจ้ากำลังเดินทางมาแต่ว่าบ่ฮู้สิฮอดจักโมงได้เฮาแต่ว่าเฮาต้องเตรียมความพร้อมไว้ก่อนบัดนี้เนาะ
โดย โดย
เออเอาคิดว่าสิเอาเมียนหม้องใดลูกเสา
เออ
หึเอาไว้หม้องใดด้วยเสานะเอาไว้มุมพุ่นบ่หรือว่าไว้มุมมุมนี้
มุมนี้ก็ได้
มองนี่ก็ได้
ฮะ
มองนี่ก็ได้
มุมนี้
แต่ว่าเชียงคิดว่ามุมนี้ได้ดีเนาะ
โดย
โดย
เขาเอามาห้องสู่แล้วเขาจังหาซื้อไฟตังมาพกไว้เนาะ
โดยเอามา
โดย
เอาไว้มองนี่แหละ
พอเขามาแล้วนั่น
ใช่
นั่นอยู่
เอาเป็น
บ่
นั่นเลย
เออเอาพอดีแต่มื้อนี้วันอาทิตย์ได้พี่น้อยเนาะวันอาทิตย์ไปรวมเนาะ
โดย
โดย
ไปสู้
โดย
ส่วนหลายเขาเจ้าวันอาทิตย์หยุด
โดย
ก็
อืม
มาเดี๋ยวเนาะคอนกุ้มบานอันน่ะอิหยังก่อนอูนให้เนาะ
โดย
บานคอนอูนให้ เออ
ยังบ่มาบ่
เอาเอาเนี่ยเพราะว่าเอามาแจ้งก่อนเพราะว่าเสาพระเจ้ากำลังเดินทางมาได้เด้อแต่เอามาเคลียร์สถานที่รับรองไว้ก่อน
โดย โดย
เพราะว่าภาพฝนตกมานี่เอาระวังนี่ยันปวกอย่างเดียวเลยเฮ็ดจังไดเจ้าเคยเอาไว้
แล้วก็
เจาะลวง
เอา
แถวนี้บ่
โดย
เจาะมันนะ
เฮาก็เฮาก็เฮ็ดให้ขึ้นเทิงนั่นแหละ
ให้มัน ให้มันสูงๆเนาะ
โดยเฮาก็มื้อตอนแรกเฮาก็แล้วก็เช้ามาก็เฮาปักหลักเฮาก็เอาตะปูขึ้นเทิงนั่นแหละ
เอาเอาลงไว้ก่อนบ่หรือว่า
โดยเอาลงไว้ก่อนก็ได้คันถ้าว่ามัน มื้อนี้ก็มันสิมา
แม่นมื้อนี้แหละเขาเจ้ามามื้อนี้แต่ว่าบ่ฮู้ว่าจักโมงแล้วแต่ว่าเฮาหรือว่าเอาเฮ็ดไม้ซำนี้ได้ห้องเรียงๆไว้ก่อนบ่
อ๋อมอมเลย
โดย
แล้วแล้วเฮาจึงเฮ็ดห้างเอาเนาะเพราะว่าจักบ่ฮู้ว่ายามใดสิได้ปลุกเด้
โดย โดย
เฮาต้องเตรียมรับเบิ่งไว้ดีๆจั่งเทื่อมันฟ้าฝนตกลงมาแล้วมัน
โดย
เมียเสีย
มันจะมันแตกมันหยังเนาะมันผุมันพัง
โดยโดย ก็แล้วเฮานั่นจะเฮาเอาผ้าแบบเฮาโปกไว้
แม่นหาผ้าบัดมาปกไว้เนาะ
โดย
ไปซะเนาะเฮาหาไม้มารองไว้เสาจำนวนเก้าต้นเว้าแล้วก็ฝนมาอีกได้เนาะ
Hai ลวง
โดย
ไอ้ลวงจะดองให้เกลวงดิ
โหดแล้วนี่เนาะไปมาหาเบิ่งไม้ไป
ดองให้ดิ อะดอง
เศร้าแล้วบ่อันเจ็บตาไข้แล้วบ่
ยังเจ็บอยู่อยู่ทางนี้
ยังเจ็บอยู่ โอ
โดย
้
ก็บ่เป็นหยังต้องสู้ต่อไป
เออเอาเอาพอ
โดกมามากับเกทอแนว
นี่ตัวนี้สูงๆนี่คือแน่เนาะ
โดย
อืม มาหอลำเลียงแต่มาเบิ่งอีกอยู่มีอีกอยู่บ่
น่ะ
นี่นั่นละ โอ้ยกันเนาะ จัก อ่าเอาจักสี่อันซะเนาะ
เพื่ออะไรปะ เรียกปะ
จบจบจบไปกัน
จ้ะ
รวมไปเดินตรนา ตาม
แล้วเราจังเฮ็ดหาง
Sebab lah ni
เฮ็ดหางสูงๆเฮาเลี้ยงไว้นี่ก่อน เลี้ยงเป็นแถวโลด
ไหนไปจุกหน้าเจาะไทยเลย
บ่ไปพุ่นละ
ไหน
ได้
เพราะว่าหัวมันพุ่น
แก
ง่ายบ่
อืม
เอาได้ได้ได้ มาเบิ่งอีก
เนี่ยอะไรไปเดี๋ยวนี้นะ
สามสี่อันเนาะ ใช่แล้วเห็นกัน เบิ่งคันว่ามันคันว่าเฮา ท้องได้สำนี้คันว่ามัน
นำ
เอาเอาที่เอาที่ ก่อนเนาะ เอาเรียนเรียนเลยมาตามครับเอา เอาส้นเช้ากับปักใส่นี่แหละ
แต่เฮาเฮาเลี้ยงเอาเนาะ
เด้อ
เออ
ตัวเห็นกระดารับอัน
ก็เตรียมไว้เพิ่นว่าประมาณเที่ยงหรือช่วงบ่ายๆนี่แหละ ถ้าบ่ได้อาจจะเดินทางมาแล้วในตอนนี้ เบิ่งนำกัน เป็นเรื่องง่ายๆแล้ว
Bar ba bai ba
กิน
to
โต anh.
โอเค นี่รับ ดอกเรียนจะเอ็ดบูเนาะ
อื ม
nó việc cả
เอาบัดนี้เนาะ สิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวเสาร์มาแล้วเราเรียงมื้อนี้แล้วก็จั่ง อ่าซื้อไผตังมาปกไว้ คันว่ากาปวกมันขึ้นก็แม่นว่าเราสิได้เฮ็ดห้างแล้วไปไว้ เพราะว่าจักสิได้ปลุกได้ย่อยามใด เอาโอเคไปเดี๋ยวบ่เชียงมีแนว มามอบให้
โดย
โดย
อยู่ในรถพู้น
<laughs>
<laughs> เออเดี๋ยวมาลองเบิ่งเนาะ
โดย
ไป เบิ่งในทาง
Cái cái ruộng cho cái vào ru lênไปแล้วรูปด้วย
โอ้ลมเย็นอยู่นี่คือคือแบบนี้
อืม
เนาะ
โดย มือบ่ได้เสียหญ้า อืมเจ็บมือบ่ได้ไป
เจ็บมือ
โดยอืมเจ็บ
อืม
บ่ได้เจ็บไปไปไปเสียหญ้าอีกมื้ออื่น
โอเคอ่ะเนาะนี่แหละ พี่น้องเอ้ย
อืม
อ่า มีอยู่สามคัน
โดย
โดย
สิให้เลือกเอาสิเอา เบิดเลยบ่หรือว่าสิเอาคันเดียว
เอาหมดเลยก็ได้
<laughs> เอาเบิดเลยเลยเอาเบิดเลยเลย มันต้องขยันกว่าเก่าได้คันเอาเบิดเลย
โดย
<laughs> เออเอามี อันนี้แหละพี่น้องเนาะอันน่ะทางแม่ใจดี ที่ เอ่อสดซอยซื้อสายยางให้ทางน้องหลาน้อยนำแล้วก็น้อง น้องน้ำ เนาะมื้อนี้ทางแม่เพิ่นได้เห็นมุมมองที่ว่า
อืมไอ้ประโยชน์
อ่ารถเข็น ที่ว่าอันนี้ก็มีแต่ไปยืมของทางพ่อน้องน้ำเด้อเนาะ
โดย
แม่นบ่
รอน้องพอน้องละน้อย
อ๋อแม่นเด้อเนาะ
โดย
ยืมล้อพ่อน้องหลาน้อย
โดย
โดย
อ่าเอามื้อนี้ทางแม่เพิ่นก็ได้จัดเอาให้ใหม่เลยมื้อนี้พี่น้องเนาะ เอาเอาจับก่อนเดี๋ยวบ่เชียงสิเอาลงให้เอา อ๋อของใหม่ดีแท้เนาะ
โดย
โดย
อึ๊บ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 
อยู่ก่อน
งาม
เออ
งาม
ลองมึงอยู่ฮะ เดี๋ยวจังไปให้พ่อเจ้าหันเขาอีกเนาะ
โดย
อันอยู่ในรถมันมีกุญแจอยู่ด้วยเนาะ
โดยมีอยู่
โอเค เอา
โอ้ย
อันนี้ก็มี เอ่อ สามอันเนาะ แต่ว่า อันนี้หนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ เอาเก็บคืน
เลย
โดย
สองคันในรุ่นน้ำกันอีกว่าสิใครสิเป็นผู้โชคดีพี่น้องเนาะอันนี้ ปิดไว้ก่อน อันนี้ให้ทางน้องไม้น้องชาย
เลย เลย
อืม
ไปเอาไปลองเบอร์น้ำกันมาเดี๋ยวไปจับเปา ไปเดี๋ยวไปอันหน้าเอาอันน็อตอีกก่อน
ไปอยู่ ใช่
จากแล้วนี่เนาะบัดนี้
โดย
เพราะว่าทางลุ่มพุ่นก็ยังบ่ทันได้แล้วเลยพี่น้องเนาะ
มื้ออื่นนี่ปั๊ม
ฮะ
มื้ออื่นนี่ปั๊มนะ
เออพุทธทางล่างพุ่นเนาะ
โดย
เอาอีกสองคันน่ะรุ่นน้ำกันอีกพี่น้องว่าสิ
อยู่ทางนี้เราอยากอยากปรับอีกอยู่ทางนี้แต่บ่มี
ผู้ใด ฮะ
บ่มีดินหลาย
อืม เอา เอาแนวมามอบให้บาทนี้ เอาเอา
อือฮึ สวย
บ่ต้องไปยืมกับเจ้าบาทนี้เด้อ
โดยโดยโดย
เออมอบให้เด้อบาทนี้ อัน มีกุญแจบ่อ้าย
มีมีมี
เอากุญแจมาหันอยู่กับเจ้าแปะใส่ชื่อได้ อันส่วนนี่บ่เชียงเอามาเพิ่มไปอีกเด้อ
โดยโดย
โดย
เป็นซองอันบาดนี้เนาะเพราะว่าซุมเจ้าเฮ็ดนำกันหลายคนมันบ่ต้องแย่งกัน
โดย
เอาเดี๋ยวให้พ่อเจ้าปรับหันตัวนั้นอีกก่อน
โดยโดย
มัน เป็นบิดให้กระเจ้าแปะใส่ชื่อได้นี่นะ
ว่าจ้ะ
เอาตัวก่อนก็ได้ ยังรวม
สิบสาม
เบอร์สิบสามบ่ โอ้ยล่อไม้เลยลองเบิ่งเลยเนาะ
โดย
โดย
หาไม้มาใส่ มีบ่ มันใส่แน่นเด้อยางมันแข็งอยู่บ่ มีลมแน่นอยู่บ่ ได้อยู่ดอกเนาะ
แข็งอยู่แล้ว
อืม
แพง
อืม เขาก็เจ้าเป๊ะใช่ชื่อนะอันนี้นะ
ไป
อืมแต่เราต้องหันเน้นเอาหั่นแหละ
เออ
นะได้บัด เป็นมีของเฮาเองแล้วก็เฮาอยากยู่ แล้วก็เฮาอยากเฮ็ด ยามใดก็ได้ อืมมันยังสีบ่นะ
สี่
เออมันยังบ่แห้งบ่นะ
อืม
โอ้
ที่จะเข้า ที่จะเข้าสิ
อืม
ก็นอนแน่นอน
ชี้เข้า บอกก่อนนะ
ดีสุดเนาะในราคา สามแสนกับห้าสิบพันกีบ เคยซื้ออยู่บ่อ้าย
บ่เคย
อ่า
ก็บ่เคยได้ยังนั่งก็
ประมาณห้าร้อยกว่าบาท
แน่แต่ ส่วนก็ยังบ่มี
อืม
สามล้อนี่ก็บ่มีซ้ำเลยบ่เคยได้นะ
เอาอันนี้ก็ อ่านี่แหละเฮาใช้แล้วเฮารักษาเอาบัดนี้เนาะ
โดยโดยโดย
เวลาลมมันแห้งมันเบามันหยังก็ไปเติมเอาบัดนี้
เดี๋ยวสิเติมได้อยู่ดอก
ได้บัด
เราก็ซื้อ
ซื้อให้ได้
ไปเฮ็ดงอกเฮ็ดงานเขาก็ซื้อบางสูบนี้ไว้ก่อน
พวก อ่าลูกปืนมันแตกมันหยังนี่สามารถเปลี่ยนได้ตัวนี้กัน
โดยโดย
อืมเฮาหันออก ซื้อก็สามารถเปลี่ยนหยังได้ อ่าเอาโอเคเนาะบัดนี้
โดยโดย
ได้มันยับบักอยู่ฮะ อืม
เยอะ
ลองเบิ่งรถไปยังผู้เนาะ ทดสอบเบิ่งไปยัง ใช้ส่วน
นี่
ไปไปหาไม้มาลองเบิ่ง
ผู้ชนในลุง
เอ่อลองเบิ่งจะเล็กจะน้อยระหว่างรออันทาง ทางเสามา
ก็มีเปรียบ
ตัวเดียวกันนั่นเนาะ
โดยทีเดียว
เอามาให้สองอันเลยเพราะว่า เจ้าเฮ็ดนำกันหลายคน นะเนาะ เลี้ยงนี่ไว้เนาะ
โดย
เบิ่งตัวจริงนำกันอีกเทื่อนึงถ้าว่าพวกบ่มีก็
เลี้ยง
ก็เอานี่เลยแหละ
เอานี่แหละแต่เฮาก็เอาเพบัตก็ ปลูกไว้หั่นแหละ
คือพระบัตรมาขวบไว้แล้วก็มาเบิ่งเที่ยวจอบเบิ่งนั่นแหละ
โดยก็ เวลามันไหม้ละได้ไม้คือไม้หยังก็มาก็นอนอยู่นี่แล้วแหละเฮาเฮ็ดตูบนั่นแหละ เพื่อก็ เพื่อไว้นะบ่มีเกิดเหตุหยังเขาก็บ่
หรือว่า เฮาเฮ็ดหลังคาเนาะสังกะสีเนาะมุงเอาเนาะ
โดย
พระบัตรมันบ่นั่นเลย เดี๋ยวเบิ่งตัวจริงกันอีกเทื่อนึงก่อน เอ้าใช่นะวันนี้อยู่แล้ววันนี้ เออ
แต่ชีต้องทำชีคนแก
แต่
อ่ะเดี๋ยวจังอันน่ะส่วนก็หาล่ามมันมาใส่
ชีที่ตับ
ไม้จังไผบ่มีบ่แถวนี้
บ่มี
แล้วไม่ได้ทำให้ถึง
อืม อืม
เก็บไม่ดำเลย ใช่ไงใช่
พี่เตะเพื่อไอ้ลุง
บ่มีเนาะโอ้ไรบ่ไม้ละบ่นี่
พี่เตะ
โดย
อ๋อลืมเบิ่งเลยนี่ โอ้ ที่นุ่มแล้วบ่นี่เนาะ
เออ
เอ่อเท่าไรก็บ่นี่
แสนห้า
แสนห้า
โดย
แสนห้าขาดพี่
โดย
<laughs> เดี๋ยวมันอยากติดเนาะขาดไปเลยวินมัน
นี่
ติดเล็ก อืมเอาเอาเอาได้เอาไว้ก่อนลูกเอาเอาเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนบัดนี้ไปเราลงมาคนน้อยลงมาก่อน อืมเอาโอเคเอามายืนพี่ก่อนก็ได้มา เอายุงมาพี่ก่อนก็ได้ละ โอเคเอาอะไร เขียวๆรออยู่นี่พี่น้องอีกเนาะ อืม นี่แหละเฮาเพิ่นฮ้องว่า อ่าพลังขับเคลื่อน จำสีส่วนบาดนี้เนาะ
โดย
เจอไอ้ที่ไหน
อืม
เอ็ด
แล้วเฮาก็เอาไว้ปรับดินเท่านั้นเนาะ
โดย
อ่าถึงว่าสิปรับอยู่ไสก็แล้วแต่บัดนี้เฮามีเป็นของตัวเองแล้วมันก็ง่าย
เนี่ย
อ่า นั่นบัดนี้เนาะดีแล้วดีแล้ว เอามีแต่ว่าเดี๋ยวเฮา ชุมเจ้ากินข้าวแล้วบ่
เนี่ย
เมื่อกินข้าวก่อนก็ได้ปะ
โดยโดย
คันว่ากินข้าวแล้วกันกินข้าวแล้วก็จังพากันมาพี่ด้วยก็ได้
โดย
เนาะ อ่าเพราะว่าเพิ่นนัดประมาณเที่ยง
โดย
อ่าเดี๋ยวบ่เชียงก็สิออกไปอั่นโหลดคลิปอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวจังสิเข้ามาอีกเทื่อนึง
โดยโดย
เพราะว่าเขาบ่จันก็สิเข้ามานำกันเบิดหั้นแหละ
ไป โดยโดย
อืมอ่ะมานั่งนี่ก่อนก็ได้เอาดูอ่ะนั่งนำกันสองคนเดี๋ยวขอมุกขอบใจทางแม่เพิ่นก่อนเนาะ
อ่าอ่าก็ เยอะมาเยอะ เยอะอันเยอะเยอะเยอะอัน
เออเอาเอานั่งลงก่อนลูกโอ้ย
ไม่รู้ รู้
ฟาดจุ่มฝนซ้ำเนาะ
ไม่
เอาเอา
cái này cha đầu cho anh này còn nào
อ่าโอเค
hả cha cha đầu
เอา
มันน่าจะเป็น
ừ
เอาตามนั้นเลยเด้อบัดนี้ก็ล้อนี่เป็นของชุมเจ้าแล้วบัดนี้เนาะใน
có
โดย
โดย
ครอบครัวชุมเจ้าและก็มีส่วน อ่าใช้ก็เฮาก็รักษาเอาได้บัดนี้เนาะ
โดย
อ่ามีของเป็นของตัวเองแล้วมันก็ง่ายถ้าเฮาไปยืมนี่จังเทื่อมันหักอ่ามันผุมันพังมาคือพ่อเจ้าไปยืมจักรตัดหญ้ามาหั่น เท่าไหร่
ล้านสอง
สอง
ล้านสอง
ล้านสองปาโต เนาะ อ่าคันว่ามันเสียมันพังนะเฮาจำเป็นต้องใช้ให้เพิ่นได้เนาะเฮาไปยืมมาเด้
โดย
ยืมมาก็ต้องรับผิดชอบ
อืมอันนี้คือกันนั่นแหละ เนาะเอาเอาเอาได้เด้อมีแต่ว่าอัน ให้ทางน้องไม้น้องทายฝากขอบมุกขอบใจทางแม่ใจดี จากฝั่งไทยเด้อลูกเด้ออ่าเพิ่นมาออกชื่อประสงค์ออกนาม
โดย
เนาะอ่ะลูกอ่ะเอาหนมมือฝากขอบมุกขอบใจเพิ่น
ขอบใจเด้อทางแม่ใจดีทาง อยู่ในทางประเทศ ให้อยู่ให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงไปสิ่งใดมีแต่โชคดี ให้อายุยั่งยืนนอนได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเงินล้าน ขอบใจเด้อทางแม่ใจดีทุกคน
อ้าวหั่นแหละทางน้องทายลูกอ่ะ คือเก่าหั่นแหละ
ขอบใจเด้อทางแม่ใจดี อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวย ไปทางใดมีแต่โชคดี นอนได้เงินหมื่น ตื่นได้เงินแสนเงินล้านบ่ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีมาซื้อให้น้องนี่ สาธุ
อืมเอา ฮะบัดนี้ก็ที่เหลือก็มอบหน้าที่นี้ให้จุเจ้าแล้วก็พากันดูแลเอาเองได้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดย
อ่าเดี๋ยวเฮารุ่นนำกันอีกสองคันเนี่ยว่าสิเป็นของไผพี่น้อยเนาะ อ่าเอาไม่แต่ว่าเดี๋ยวรุ่นรอเสามาเนาะเมื่อหากินข้าวกินน้ำก่อนก็ได้เด้อ
โดย
โดย
เด้อเด้อเอาสบายดีเนาะ
สบายด
สบายดี
ี
โอ้ยเอาเฮาก็เคลียร์ว่าจะได้เบิ่งนำกันอยู่เพราะว่าช่วงนี้มันฟ้าฝนตกแล้วเฮา
แต่เป็นองชู่นะเนี่ยองชู่
ระวังยากเดี๋ยวนี้เนาะ อ่าเพราะว่ามันถ้าว่าเอาไม้เอาหยังมานี่ ถ้าบ่หาแนวมุงแนวหยังนี่เรียบร้อยดูได้ <laughs> น้อยเนาะ
เรียบร้อยแล้วกับว่า เอาไปนอนเผานั่นได้ย่านที่มัน
แม่น
ย่านได้คนสมัยนี้ก็ บ่แม่นผู้ใดนั่นบ่นี้เนาะขอ
แม่น เบิ่งก่อนตัวจริงก่อนคันว่าไม้แม่นหยังมาเฮาก็ จังหา มุงตูบมุงหยังมานอนอยู่นี่ก่อนเนาะมานอนเฝ้าอันนั้นคือว่าหั่นนะ
มานอนเฝ้า
อืม
โดยเช้านี่เฮาก็ บ่ย้านปานใดเรื่องไม้เส้นนี่แหละเฮาอยาก
อืม โดย
อันนี้ก็สี่ห้าคนแล้วเขาอยากห้ามได้ เขาก็ยากหน่อยนึงแต่ว่าไม้เส้นนี่สุดท้ายเขาอยากได้อยู่ดอก
โดยโดย อืม โอเคโอเคไป้าซะเนาะชุมเจ้าเมื่อกินข้าวก่อนก็ได้เด้อ
เอาเอาอยู่ดีมี
โดยนี่แหละอันล้อนี่ก็เอาไว้นี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวว่าบ่แลงจังยู่เมื่อก็ได้เนาะบางเทื่อได้ยู่ในแถวนี้เนาะ
เด้อ เด้อเด้อ
เดี๋ยวเอาอยู่ดีมีแฮงเด้อเดี๋ยว
อยู่ดีมีแฮงเอาไป
อ่าติดตาม
ให้มาน
ทางเสานี่แหละบัดนี้เด้อ
เด้อเด้อเด้อ
โดยเอาเอาเนาะไปเนาะ
เด้อ
มากินข้าวกินน้ำก่อนก็ได้ เออ เอาอะไรเนาะก็ อ่ามอบ ล้อยู่ ขับเคลื่อน อ่ายู่เนาะพี่น้องเนาะยู่ใส่ขี้ดิน อ่ายังอีกหลายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยปรับแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเอามีแต่ว่าเฮาก็รอติดตามรุ่นน้ำกันสำหรับทางเสาเนาะว่าสิมาจักโมงตามที่แจ้งมาว่ามามื้อนี้พี่น้องเนาะผมว่าเที่ยงประมาณช่วงบ่ายๆนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าเอาเนาะคลิปนี้ก็ทาง พ่อ น้องเปลวก็สิได้ล่ำลาพี่ละน้องไปอีกคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยทางผู้ให้แล้วก็ทางผู้รับเนาะขอให้ทาง แม่ใจดีเนาะจากฝั่งไทยพร้อมครอบครัวเนาะ จงอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเนาะเวียกงานการสร้างก็ขอให้ราบรื่นโชคหมานร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไป บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อสบายดี